โอ้
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม
นี่
ตอนนี้คุณกำลังอยู่ใน Teddy Auto Sale
Oh my god.
with Peter Pop Pongku
Oh yeah, you know what I'm saying.
and ตรงนี้ค่ะ Ford Cayenne
รถนี้เท่าไหร่นะลูก รถเท่าไหร่นะ
เป็นรถที่ค่อนข้างที่แบบสวยงามหรูหรา
แม็กนี่แม็กนี่กี่นิ้วฮะ
เราอยู่ในแม็กที่ ใช่แม็กก็ประมาณ 17 นิ้วค่ะ
กี่นิ้วลูกแม็กกี่นิ้ว
จริง ๆ แล้วเนี่ย
เครื่องด้านหน้าเนี่ยพวกฝากระโปรงนี่เราเปิดดูได้ไหมคะ
ในส่วนของเครื่องด้านหน้าก็ ฝากระโปรงก็ค่อนข้างเปิดได้ฝากระโปรงเปิดได้ด้วยเหรอฮะ
เปิดได้เลยค่ะ
ไอชิบหายมึงให้กูขายของก่อนดิ Cayenne คันนี้เนี่ยนะคะ เครื่องเสียงก็ใช้ของ Bose นะคะ บอส อ่านว่าอะไรวะ อ่านว่า
ไหนคะโบส
เครื่องเสียง Bose อย่างดีทั้งคัน
ล้างเดี๋ยวจับน้อง
ใช่เดี๋ยวไปจับน้องเขา มึงลบทำไมล่ะ
เอาเขียนว่าเหรอ
ในระบบการที่เราจะเข้ารถคันนี้ได้นะคะ อันนี้เราใช้ Comfort Access นะครับ ก็คือการเข้ารถโดยที่ไม่ได้ใช้กุญแจเลยนะคะ
ซื้อรถได้ตุ๊กตาหมีปะคะ
ได้
ได้ตุ๊กตาหมีปะคะอ๋อโอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
รถ Porsche Cayenne ของพวกเราเนี่ยก็จะมีล้อทั้งหมด 4 ล้อ ในตัวประตูนี่ก็สามารถเปิดและปิดได้นะครับของ Cayenne
ไอสัตว์ก็รถก็เปิดได้เป็นทุกคันไอ้เหี้ย
ส่วนไฟหน้าสามารถเปิดได้แล้วก็เปิดเป็นเวลาได้ แล้วก็
เปิดยังไงส่วนใหญ่ไฟหน้าเปิดกี่โมงครับ
ไฟ แล้วแต่นะคะแล้วแต่กูแล้วกันนะสีเนี่ยอันนี้สีก็จะเป็นสี
เสียกี่
exterior ก็เป็น white แต่ interior ก็จะเป็น black partial
ก็อ่านเลยดีกว่าอย่างนั้นอะ
leather optional equipment
เขาให้มึงจำให้มึงจำแล้วมึงพูดมึงอ่านข้อมูลเลยป๊อป
เกียร์ทั้งหมดนี้มี 8 speed เปลี่ยนเกียร์ได้ 8 speed
อือฮึ
ขอบคุณค่ะ